ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ นะครับที่จะห่างหายไปนานนะครับ ก็บอสบายนะครับก็เลยเงียบไปช่วงหนึ่งอ่ะที่นี่นะครับ ผมก็มีสูตรสามตัวบนนะครับเนาะนะครับเดินดีที่ เจ็ดงวดติดนะครับเอามาให้ เพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะได้รับชมกันนะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ สูตรของสูตรนะครับก็เป็นหลักร้อยหนึ่งตัวนะครับหลักสิบหนึ่งตัวนะแล้วก็เป็นหลักหน่วยหนึ่งตัวจับแล้วได้สามตัวบนหางเดียวนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ เอามาเป็นข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับเนาะ ทุกข้อมูลนะครับที่ให้นะครับเพื่อนๆนะก็เป็นแนวทางนะครับ เนาะเป็นแนวทางนะครับ เพื่อท่าน หาบ่มีเนาะฮะ อ่ะตรงนี้นะครับก็คือสามตัวบนหางเดียวนะครับเนาะเอาแอดจะเขียนด้วยคำว่า หางเดียวนะครับเพื่อนๆนะ นะครับหางเดียวเด้ออ่ะ ลายมือสิบงามปานใดเนาะเพื่อนๆอ่ะแอดขอแอดปรับกล้องนะ เพื่อจะได้ดูกันนะครับสามตัวบนหางเดียวนะครับอ่ะ จะบอกให้ไปยาวๆอ่ะเรามาเบิ่งนะครับก่อนไป เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะเลขเด็ดเอสเอ่อเลขเด็ดไทยลอตเตอรี่นะครับเพื่อนๆนะ มาเบิ่งคำเตือนกันก่อนเด้อคำเตือนนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกข้อมูลที่ให้เป็นเพียงแนวทางเอ่อการคำนวณเท่านั้นนะครับเนาะเพื่อนๆนะตัวเลขที่ได้นะครับ เป็นเพียงการคาดคะเนเด้อก็โปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับอ่ะ ที่นี่นะครับเรามาเบิ่งกันตรงนี้นะก่อนที่จะไปดูสูตรการคำนวณนะครับเรามาเบิ่งสถิติของเพิ่นก่อนเนาะเป็นจังไดมาจังไดนะครับเนาะ สถิตินะครับเนาะงวดแรกนะครับเนาะ หลักร้อยได้หนึ่งนะครับหลักสิบได้ศูนย์เนาะหลักหน่วยได้เลขหกนะครับนะผลวันที่ออกนะครับนะเพื่อนๆก็ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับ ถูกต้องนะครับเพื่อนๆนะได้หนึ่ง นะครับได้ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกนะครับจับสองตัวด้วยก็จะมาตรงๆนะครับอ่ะ เป็นสูตรมาตรงๆนะครับเพื่อนๆเด้อ เอ็ดก็วงให้นะครับเนาะ มันจะได้เป็นหัวข้อของข้อของเพื่อนไปเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิซับซ้อนกันนะครับนะ เอ็ดก็ขออนุญาตให้ไล่อ่ะตรง หัวข้อมันด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะพี่น้องนะมันสิได้ อ่ะดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเนาะเอา ต่อมานะครับ หลักร้อยนะครับได้เจ็ดเนาะหลักสิบได้แปดหลักหน่วยได้เลขเก้านะครับผลรางวัลออกนะครับเนาะเจ็ดแปดเก้านะครับเพื่อนๆนะ นะครับเนาะ ก็ มาตรงๆสามตัวนะครับเพื่อนๆนะ นะครับนะเดี๋ยวให้ไลน์มันไปทั้งหมดแหละมันค่อยสิเบิ่ง ชัดเจนดีนะครับเนาะ ถือปากกานำเงินอีกเอ้ย นะครับ ทีนี้นะครับมาเบิ่งในงวดต่อมานะครับผลรางวัลที่ออกนะครับเนาะ อ่ะก่อนไปผลรางวัลที่ออก <laughs> ไอ้ก็ลัดขามมาอีกแล้วเนาะ ก็งวดต่อมานะครับเนาะหลักร้อยได้แปดหลักสิบได้ศูนย์นะครับหลักหน่วยได้ห้าเนาะผลรางวัลออกแปดศูนย์ห้านะครับอ่ะ นะครับก็มาในสามตัวบนนะครับเนาะ ครบชุดนะครับนี่ เต็มคาราเบลเลยเดี๋ยวพี่น้องเนาะ <laughs> จากคาราเบลผมก็พูดนะเขา เขา แปลว่าอย่างกันนะผมกะ ฟังฟังนะครับลูกพูดมาเนาะเต็มคาราเบลนะ <laughs> มันพูดเออลูกก็บอกมาอย่างสี่นะครับเพื่อนๆนะเอามาเบิ่งครับหน่วยต่อมาเนาะหลักร้อยได้ศูนย์หลักสิบได้เก้าครับหลักหน่วยได้สามเนาะนะครับเนาะ ผลรางวัลออกศูนย์เก้าสามนะครับเนาะ นะครับ ก็มาครบในสามตัวนะครับเนาะ นะครับหลักร้อยนะครับเป็นเลขศูนย์ก็เข้านะครับหลักสิบก็เลขเก้านะครับหลักหน่วยเลขสามนะครับเนาะ ก็ผ่านนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆนะ หลักร้อยได้หนึ่งนะครับหลักสิบได้เก้าหลักหน่วยได้หกนะครับเนาะผลรางวัลออกหนึ่งเก้าหก นะครับนะ ก็ เข้านะครับเนาะหลักร้อยก็คือเลขหนึ่งนะครับนะ หลักสิบคือเลขเก้านะครับหลักหน่วยคือเลขหกนะครับ ก็ หนึ่งเก้าหกนะครับเนาะมา ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะทุกอย่างนี่ตรงนี้นะครับมันเป็นเพียงสถิตินะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อนะครับนะ มาดูในงวดต่อมาเด้อครับพี่น้องนะหลักร้อยได้ห้านะครับหลักสิบได้หนึ่งนะครับหลักหน่วยได้เก้านะครับนะผลออกห้าหนึ่งเก้านะครับ นะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับออกห้าหนึ่งเก้าเนาะ นะครับของงวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับ หนึ่ง หกหกนะครับนี่คืองวดแรกนะนะครับก็ ห้าหนึ่งเก้านะครับเนาะ หลักร้อยก็เป็นเลขห้านะครับ หลัก สิบเป็นเลขหนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขเก้านะครับ นะ แล้วที่นี่นะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ในนี้นะครับงวดที่จะถึงเนี่ยของวันที่นะครับนะ ของวันที่หนึ่งกุมกุมภาเด้อครับเด้อ หนึ่งกุมภาสองนะครับเนาะสอง หกหกนะครับ หลักร้อยได้เลขสองหลักสิบได้เลขเจ็ดหลักหน่วยได้เลขศูนย์นะครับนะแล้วที่นี่นะครับถามว่าแอดได้ข้อมูลมายังไงช่วยเฉลยให้ดูหน่อยอ้าวโอเคนะครับก็จะอยู่ตรงนี้วิธีการทำ นะครับนะเพื่อนๆนะแอดขออนุญาตปรับกล้องเด้อ อ่ะนะครับ มันติด อ่ะนี่นะครับวิธีการคำนวณเนาะ ตัวเลขนะครับก็คือสูตรหลักร้อยนะครับตามที่เอสไฮไลท์ไว้นะครับก็คือ ตัวที่เราต้องนำหาตัวเลขมาประมวลผลหาค่าตัวเลขนะครับเนาะนะครับคือตัวเลขที่เราต้องนำมาประมวลผล ไปดูสูตรเลขนะครับเนาะ เอสก็จะตั้งด้วยนะครับ แปดนะครับดึงสองมานะครับดึงเก้ามานะครับ ดึงสี่ ดึงเจ็ดนะครับ ดึงสาม แล้วก็สาม แปดบวกแปดกันสองครั้งเนี่ยมันก็คือเลขหกนะครับนะเป็นหก สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับนี่แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะ บวกด้วยสองคงที่เด้อเพื่อนๆเด้อนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้นะมามาบวกกันนะครับนะ แปดบวกสองเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับเก้าไปบวกสี่เป็นสาม สามไปบวกเจ็ดเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสองนะครับสองไปบวกแปดก็เป็นศูนย์นะครับศูนย์ไปบวกสองก็จะได้สองครับอ่ะ นี่คือหลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะ หลักร้อยนะครับนี่คือหลักร้อยนะครับเอามาดูในส่วนของสูตรหลักสิบนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ แอดก็ตามที่แอดไฮไลท์เด้อตามที่แอดมาทำเครื่องหมายให้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปคำนวณดูนะนะครับ มาดูนะครับก็ดึงหนึ่งนะครับ ดึงห้านะครับดึงเก้ามา สี่ สามเป็นสิบสองนะครับตัวนี้คือสามตัวนะสี่ สามเป็นสิบสอง สี่ สองนะครับ ดึงสี่มาตั้งเนาะแปด สามนะครับ เป็น แปด สาม ยี่สิบสี่คือแปด สาม ยี่สิบเอ็ด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดก็เป็นยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็บวกหกนะครับดึงหกมาแล้วก็บวกหกคงที่นะเพื่อนๆนะ นะครับ นะ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้านะครับห้าไปบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับอ่ะ สูตรที่สองได้เจ็ดนะครับนะก็คือหลักสิบนะครับนะ ไปดูในส่วนของหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับอ่ะ แอดก็จะดึงลงมาเลยนะครับเนาะอ่ะ ดึงหนึ่งนะครับสี่บวกสี่เป็นแปดแล้วก็บวกสี่อีกหนึ่งครั้งนะครับ บวกแปด เก้าบวกเก้าก็เป็นแปดนะครับบวกด้วยเก้าแล้วก็บวกด้วยหก แล้วก็บวกด้วยเลขหกคงที่นะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ นะครับ ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับเนาะหนึ่งบวกเก้าหนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับ นะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกสี่เป็นสาม สามไปบวกแปดเป็นหนึ่งหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดไปบวกหกเป็นสี่สี่บวกหกก็เท่ากับศูนย์นะครับนี่ นะ ก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับนะ ดังนั้นนะครับก็จะได้สองเจ็ดศูนย์นะครับก็ตรงตามที่แอดให้ดูตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับในงวดของนี้นะครับก็จะรวมๆกันแล้วนะนะครับเนาะ ก็คือ สอง เจ็ด ศูนย์เม็ดเดียวนะครับเพื่อนๆนะ สองเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวเลยเด้อเพื่อนๆเด้อนะครับ อ่ะเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับเนาะ ได้ สองเจ็ดศูนย์นะครับนะ นี่อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง สองหก หกนะครับเนาะนะครับเป็นสูตรตัวสามตัวบนตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะถ้าชอบก็ นำไปใส่นะครับเพื่อนๆเด้อนะ ก็เอามาเป็นแนวทางเอ็ดขออนุญาตปรับกล้องเด้อเดี๋ยวจะเห็นบ่ชัดกันนะครับนะเอานะครับก็ ฝากกันนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับนะเพื่อนๆนะเอาสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะข้อมูลเล็กก็ เอาไปเลยนะครับสามตัวบนหางเดียวเนาะนะครับเพื่อนๆนะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ